รดน้ำที่โคนให้ผลที่ปลาย ในหมู่บ้านเล็กๆ ริมแม่น้ำ มีชายหนุ่มชื่อ มานะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่บ้าน เขาไม่เพียงแค่ขยันทำงานในไร่นา แต่ยังเป็นคนที่มีจิตใจดี และพร้อมช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ เขามีความเชื่อว่า การทำดีเหมือนกับการรดน้ำต้นไม้ หากทำทุกวัน แม้ว่าจะไม่เห็นผลในทันที แต่ผลที่ตามมาในอนาคต จะคุ้มค่ากับการรดน้ำทุกหยด มานะมีสวนผลไม้เล็กๆ ที่เขาดูแลอย่างตั้งใจทุกเช้าและเย็น ท่ามกลางความเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานในนา เขาก็ยังไม่เคยลืมที่จะรดน้ำต้นไม้เหล่านั้น เพื่อหวังว่ามันจะเติบโตเป็นผลไม้ที่ให้ประโยชน์ในอนาคต แม้บางครั้งเขาจะเหนื่อยล้า แต่การรดน้ำต้นไม้ก็เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเขา วันหนึ่ง ขณะที่มานะกำลังเดินไปที่สวนเพื่อรดน้ำต้นไม้ เขาได้พบกับเพื่อนสนิทชื่อ นิว ซึ่งเป็นคนที่มีนิสัยขี้เล่น และไม่ค่อยจริงจังกับชีวิต มานะ วันนี้ทำอะไรอยู่ที่สวนของเจ้าอีกแล้ว นิวถามด้วยเสียงขบขัน มานะยิ้มให้เพื่อนสนิท แล้วตอบว่า ข้ากำลังรดน้ำต้นไม้ เพื่อให้มันโตขึ้น เจ้ารู้ไหมว่า เหมือนกับการทำบุญทำทาน ถ้าเราทำไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์จะตามมาในอนาคต นิวขมวดคิ้ว แล้วมองไปที่ต้นไม้ที่ยังเล็กน้อย เอ๊ะ มานะ เจ้าบอกว่าเหมือนกับการทำบุญทำทานหรือ ต้นไม้พวกนี้ยังเล็ก ข้าคิดว่าผลไม้มันก็ไม่น่าจะออกเร็วๆนี้ มานะยิ้มแล้วอธิบายด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ มันเหมือนกันนั่นแหละนิว การทำดีเหมือนการรดน้ำต้นไม้ แม้ว่าจะไม่เห็นผลทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป ผลลัพธ์จะตามมา เมื่อมันโตพอ และถึงเวลาที่เหมาะสม นิวยังไม่ค่อยเชื่อ ข้าไม่แน่ใจหรอกมานะ ทำดีไปก็เหมือนรดน้ำไปบนดินแห้งๆ ไม่เห็นผลหรอก มานะยิ้มเบาๆ แล้วบอกว่า เจ้าก็ต้องเชื่อเถอะ ลองทำไปเถอะ แม้ว่าจะเห็นผลช้า แต่มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน ในขณะที่ทั้งสองพูดคุยกันอยู่นั้น ชาวบ้านคนหนึ่งชื่อชาญ ซึ่งมีอายุมากกว่า และเป็นที่เคารพในหมู่บ้าน เดินผ่านมาและทักทายมานะ มานะ ข้าเห็นเจ้ารดน้ำต้นไม้อยู่เสมอ รู้ไหม ข้าก็ทำแบบเจ้า ทำเหมือนกันเมื่อหลายปีมาแล้ว ข้าช่วยถวายสังฆทานทุกปี และช่วยเหลือชาวบ้านอยู่เสมอ มานะหันไปยิ้มให้ชาญ และพูดว่า การทำบุญทำทาน เหมือนการรดน้ำต้นไม้ เหมือนที่ข้ากำลังทำอยู่วันนี้ ข้าไม่ได้หวังผลตอบแทนจากการทำดี แต่ข้าทำเพราะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ชาญพยักหน้า หมายถึงความเข้าใจ ข้าก็เห็นด้วยนะ แต่บางทีชีวิตก็เหมือนการรดน้ำต้นไม้ ที่บางทีก็ไม่เห็นผลในทันที มานะตอบด้วยความมั่นใจ ใช่ ชาญ การทำดี บางครั้งอาจไม่ได้เห็นผลทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะให้ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ นิวยังสงสัย แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ผลที่ดีจะมา มานะยิ้มและพูด ผลดีจะมาเมื่อถึงเวลาของมัน ตอนนี้อาจไม่เห็นผล แต่ในอนาคตมันจะมาหาเราเอง เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี สวนผลไม้ของมานะ กลับเต็มไปด้วยผลไม้อุดมสมบูรณ์ มันเป็นเวลาที่ผลไม้นั้นออกผลเต็มต้น ชาวบ้านเริ่มมาเลือกซื้อผลไม้จากมานะ และมานะก็ไม่ลืมแบ่งปันผลไม้นั้นให้กับคนยากจน วันหนึ่ง ชาญและนิวเดินมาหามานะที่สวน เขาทั้งสองมองเห็นผลของการทำดีในวันนี้ และชื่นชมกับความสำเร็จของมานะ มานะ ตอนนี้ข้าเห็นแล้วว่า เจ้าทำดีมาตลอด และได้ผลตอบแทนมาแล้ว ชาญพูดอย่างชื่นชม มานะยิ้ม ข้าไม่เคยคิดว่าจะได้รับอะไรตอบแทนหรอก ข้าทำเพียงแค่สิ่งที่ควรทำ แม้จะเห็นผลช้า แต่มันจะตามมาในที่สุด นิวยิ้มและเข้าใจ ข้าเข้าใจแล้ว ทำดีทุกวันเหมือนการรดน้ำต้นไม้ แม้จะไม่ได้เห็นผลทันที แต่ผลจะมาหาเราในที่สุด การทำดีเหมือนการรดน้ำต้นไม้ แม้จะไม่เห็นผลในทันที แต่การทำดีทุกวันจะสะสมผลในวันหนึ่ง และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ผลบุญที่ได้จะกลับมาหาเราเองในที่สุด